สวัสดีชาวไรเดอร์ทั้งหลาย นะจ๊ะ แอป Robinhood มี เหมือนระบบเป็นอะไรไม่รู้นะ ระบบล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่าบางคนเข้าแอปได้บางคนเข้าไม่ได้ Magisk ซ่อนแอป ทีแรกผมลงแล้วนะ มันซ่อนไม่ได้นะครับ เป็นที่ระบบนะครับ เพราะบางคนเครื่องเดิมก็เหมือนกัน ผมถามคนที่วิ่งโรบินฮูดแล้ว อีกคนเข้าแอปได้ อีกคนก็ เข้าไม่ได้นะครับ โมดูลผมไม่มีอะไรเลย มีตัวนี้ตัวเดียว ที่เหลือไม่ลงเลย แต่หายแล้ว มันหายตั้งแต่เย็นแล้วล่ะ หายช่วงแล้วเกือบ6 โมงเกือบ1 ทุ่มอ่ะ รอก่อน ทีแรกผมก็เข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูคลิปตอนผมเข้าไม่ได้แล้วกันนะครับ อันนี้คือเข้าได้แล้ว เล่นสลอนกันทั้ง ไม่เอาดิ ไม่เข้าอันนี้ ปิด รับงานไม่วิ่งอ่ะ รอก่อน เรียบร้อย โมดูลก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะ ผมแค่ซ่อนรูทเหมือนเดิม ดูโมดูลนะ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ มีอันเดียวนะ ที่ติดตั้งไว้ อันอื่นไม่ติดตั้งนะครับ แล้วก็ซ่อนรูทเข้าฟัน รูปจิ๊กซอว์นะ ไม่ใช่ดิ โทษที รูปโล่ขอโทษครับ กดไปดูที่เราซ่อนเนี่ย มันก็มีแค่นี้ที่ซ่อนนะครับ ไลน์แมน โรบินฮูด แอป KBank KBank ผมใช้เวอร์ชั่นเก่านะ เวอร์ชันนี้นะ นี่ เนี่ย พิมพ์ไปตามนี้ได้เลยเนี่ย กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เลื่อนมา อันนี้ เดี๋ยวบอกให้ เพราะบางคนไม่รู้ ใครรู้แล้วกำลังดูครับ ข้ามไปเลย บอกคนที่ไม่รู้นะครับ เนี่ยก็กดโหลด แล้วกดโหลดก็ติดตั้งจบ แต่ผมโหลดแล้วผมไม่โหลด แล้วก็ ปิดอัปเดตนะครับ ตั้งค่าเนี่ยครับ ทำไมรอบนี้เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ไม่ยุ่งแล้วกัน ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ่ะ ที่แรกเป็นภาษาไทยอยู่เลย เฮ้ย เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้ว ใครอ่านภาษาอังกฤษเราก็ไปกดปิดอัปเดตแล้วกัน ผมไม่ยุ่งละ เดี๋ยวเข้า KBank ไม่ได้ เนี่ย KBank เป็นเวอร์ชันเก่านะ เข้าได้ แล้วผมลองลงโมดูลเยอะแล้ว ความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่ work กดงานไม่ work นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่คนอื่นเป็นไงไม่รู้นะ เอาความรู้สึกผมกดงานไม่ work นะครับ ผมก็เลย ไม่ ทำแล้วนั้นนะครับ ก็เข้าได้ปกตินะ แอป KBank เวอร์ชันที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผม ให้ดูคลิปตอนที่ว่าผมเข้าไม่
ตอนนี้แอปโรบินฮูดมีปัญหานะครับ อย่าจิตหลุดฝันกระเจิงกันนะครับผม เครื่องเดิมก็เป็นนะเข้าไม่ได้นะ อันนี้ผม ลบแอปโรบินฮูดทิ้งก็เลยรอนะครับ เครื่องเดิมก็เป็นนะ ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่นะครับ อย่าจิตหลุดหรือฝันกระเจิงนะครับผม โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ขอกดงานก่อนนะ บางคนจิตหลุดฝันกระเจิงหมดแล้ว อุ้ย เครื่องรูทเป็นไม่ใช่นะครับ อย่าเพิ่งจิตหลุดฝันกระเจิงนะครับ เครื่องเดิมก็เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ เพราะว่าผมถามคนที่เครื่องเดิมแล้วก็เป็นเหมือนกัน ขอแปะจุกแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ กดไม่ถนัดนะครับ กดมือเดียวไม่ถนัด ขอแปะจุกตรงนิ้วชี้ ผมจะแปะอย่างนี้นะ ไม่ตรงคำว่าคัดลอก เลขคำสั่ง เพราะอะไร เพราะชื่อเป็นชื่อบรรทัดเดียวนะครับ ถ้าชื่อ2บรรทัดอย่างเงี้ย ดูหน้าแรก ถ้าชื่อเป็น2บรรทัดอย่างเงี้ย มันจะตรงคำว่าคัดลอกเลขคำสั่งพอดีนะ มีงานให้กดหรือเปล่าเนี่ย เน็ตวิ่งดีไม่ดีเป็นที่รอมนะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ Pixel นะ Pixel เวอร์ชันไหนก็ เป็นที่เวอร์ชันด้วยนะ ผมถอยเวอร์ชันลงมานะ ไม่เอาเวอร์ชันล่าสุดนะ เวอร์ชันล่าสุดมันเน็ตมันวิ่ง200กว่าเมกเอง300กว่านะครับ ลองหากันเอานะว่า ROM เวอร์ชันไหนนะครับ อ๋อผมก็ลองทีละเวอร์ชันทีละเวอร์ชันทีละ ROM นะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ลองกันเองนะครับ เดี๋ยวดูงานได้เด้งมาไหมเนี่ย โรบินฮูดเข้าไม่ได้อย่าฝันกระเจิงกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เครื่อง ไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องรูทหรือว่าเป็นที่เครื่องเดิมอะไรก็ หรือแอปล่มก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเครื่องเดิมก็เป็นครับ เข้าไม่ได้ เครื่องเดิม Black Shark 4 ก็เป็นเข้าไม่ได้ Poco X3 Pro ก็เข้าไม่ได้ครับ นั่นนะ เครื่องเดิม2เครื่องอันนั้นก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน มันขึ้นว่าระบบขัดข้องอะไรนะ งานไม่มาครับ งานไม่มาแล้วจะกดยังไง
เดี๋ยวขอดูไปผมกลัวแม่งสีอย่างเงี้ยแม่งเดี๋ยวตอนเย็นพายุหนักเลย เหี้ยน้ำท่วมเนี่ยนะ ถ้าน้ำท่วมนี่ส่งลายของไลน์แมนกันยังไงอ่ะ
ใช่เรือจม
เออผมคิดอยู่ ผมไม่พายเรือ
ตอนนี้งานเงียบนะ 3 โมงจะ4 โมง เน็ตบางวันก็วิ่ง600 400 300 500แล้วแต่อารมณ์นะครับแล้วแต่สภาพอากาศถ้าแดดดีๆก็600กว่าเมกนะ วิ่งไป620นะ แดดดีๆถ้าแบบว่าไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ROM ตัวอื่นไม่รู้นะครับแต่ผมใช้พิกเซลนะลองไล่กันดูนะครับ ROM อ่ะ เพราะผมก็เพิ่ง root เป็นได้2อาทิตย์คงไปบอกใครแนะนำใครไม่ได้หรอกครับผมไม่เก่ง เพราะว่าคนที่เขา root มาก่อนเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ ดูดิงานเงียบๆจะกดติดไหมเนี่ย ถ้าเครดิตไม่พอก็ไม่รู้ด้วยนะเครดิตมี200 250เท่าไหร่เนี่ย เนี่ย50นิดๆ256งานไม่มีเลยครับ โอเคไปส่งของกันนะครับ ผมใส่กล่อง32ลิตรก็ กลัวเข้ากล่องหกก็ผูกไปทบเดียวพอ แล้วพับลงแล้วกิฟไอ้ที่หนีบกระดาษหนีบป่ะ ถ้าผูก2ทบเนียนตายอ่ะมันจะแกะยากแต่ผมผูกทบเดียวผมใช้ที่หนีบกระดาษหนีบ เด้งเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเพราะมันพับลงแล้ว นะผมไปส่งของก่อนนะครับ